คุณผู้ฟังครับ ถึงเวลาพูดกันตรงๆ วันนี้ประเทศไทยประกาศชัด เราไม่ง้อกัมพูชาอีกต่อไป ใช่แล้วครับ หลังจากแรงงานกัมพูชาส่วนหนึ่งเล่นตัว สร้างปัญหา แถมรัฐบาลฝั่งโน้นยังชอบสร้างกระแสชายแดนเพื่อกดดันไทย รัฐบาลไทยตัดสินใจเด็ดขาด เปิดทางให้แรงงานเมียนมา แปดหมื่น คนเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมาย แทนที่แรงงานเขมรที่หายไป สะใจไหมล่ะคุณผู้ฟัง ก็ในเมื่อแรงงานกัมพูชาหลายปีที่ผ่านมาทำตัวเหมือนคนมีบุญคุณกับไทย ทั้งที่ความจริงแล้ว ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ เงินเดือนที่ส่งกลับบ้านเดือนละหลายพันล้านบาท มันช่วยให้เศรษฐกิจพนมเปญหมุนเวียน แต่กลับยังไม่วายทำตัวเป็นปัญหา สร้างความยุ่งยากทุกครั้งที่การเมืองชายแดนร้อนแรง วันนี้ไทยเลยตอบกลับด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด เปิดทางให้แรงงานพม่าเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมาย เพื่อให้ภาคธุรกิจไทยเดินหน้าต่อได้ แบบไม่ต้องเหลียวหลังหากัมพูชาอีก นี่คือคำตอบชัดๆจากรัฐบาลไทยว่า ไม่ง้อ ไม่แคร์ ไม่ต้องมาอวดตัว กัมพูชาจะคิดว่าตัวเองสำคัญแค่ไหนก็เชิญ แต่ไทยมีทางเลือก และเรากำลังใช้ทางเลือกนั้นอย่างเต็มที่ คุณผู้ฟังครับ มาย้อนดูกันหน่อยว่าทำไมไทยถึงต้องเดินมาถึงจุดนี้ แรงงานกัมพูชานับแสนเคยหลั่งไหลเข้ามาทำงานในไทย ทั้งภาคก่อสร้าง เกษตรกรรม โรงงาน และบริการ ได้เงินเดือนดีกว่าที่บ้านตัวเองหลายเท่า ส่งเงินกลับกัมพูชาจนเป็นรายได้หลักของประเทศ แต่แทนที่พวกเขาจะสำนึกบุญคุณ กลับมีแต่ปัญหาไม่รู้จบ หนึ่ง เวลาการเมืองชายแดนเดือด ฝั่งกัมพูชาก็ชอบกดดันคนงานตัวเอง ไม่ให้ออกมาทำงาน หรือสร้างเงื่อนไขให้กลับประเทศชั่วคราว เพื่อปั่นกระแสว่าไทยต้องพึ่งเรา สอง หลายครั้งแรงงานกัมพูชาเลือกทำตัวเป็นปัญหา ไม่ทำงานต่อเนื่อง ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สร้างภาระให้เจ้าหน้าที่ไทย สาม ฝั่งรัฐบาลกัมพูชาใช้แรงงานเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง อ้างว่าไทยต้องยอมอ่อนข้อ เพราะมีแรงงานเขมรจำนวนมากอยู่ในประเทศเรา แต่พวกเขาลืมคิดไปอย่างหลวงเลยว่า แรงงานไม่ได้มีแค่กัมพูชา ไทยมีเมียนมา มีลาว และยังมีประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ที่พร้อมจะเข้ามาทำงานแทนที่ทันที โดยเฉพาะเมียนมาที่วันนี้มีแรงงานจำนวนมากรอคิวอยู่แล้ว การที่กัมพูชาพยายามเล่นเกมทำตัวเป็นของหายาก สุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปทำร้ายตัวเอง เพราะวันนี้ไทยประกาศแล้วว่า เราเปิดทางให้แรงงานเมียนมา แปดหมื่น คนเข้ามาทำงาน นี่คือความจริงที่กัมพูชาต้องฟังแล้วสะดุ้ง เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นว่า ไทยไม่ได้พึ่งพากัมพูชาจนขาดเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ไทยไม่ง้อ ไทยไปต่อได้เอง และเมื่อแรงงานกัมพูชาหายไป รายได้ที่เคยส่งกลับบ้านก็หายตามไปด้วย เศรษฐกิจที่พนมเปญเคยได้ประโยชน์ก็จะชะงักลงทันที นี่แหละครับที่เรียกว่าเล่นตัวเองจนพังของแท้
คุณผู้ฟังครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั้งกัมพูชาต้องหน้าเสีย คือการที่รัฐบาลไทยประกาศเปิดไฟเขียว อนุญาตแรงงานเมียนมา แปดหมื่น คน เข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายทันที ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่การหาคนงานมาทดแทน แต่คือการส่งสารตรงๆว่าไทยไม่ง้อกัมพูชาอีกแล้ว หนึ่ง ทำงานถูกกฎหมาย แรงงานเมียนมาที่เข้ามาจะได้เอกสารครบถ้วน ผ่านการจัดระเบียบโดยรัฐ มีสัญญาจ้างงานและอยู่ในระบบประกันสังคม นี่ต่างจากแรงงานกัมพูชาจำนวนไม่น้อยที่ชอบลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย แล้วสร้างปัญหาตามมาทั้งอาชญากรรมและแรงกดดันทางสังคม สอง ลดผลกระทบแรงงานขาดแคลน หลายภาคธุรกิจในไทยโดยเฉพาะก่อสร้าง เกษตร และโรงงานผลิต เคยกังวลว่าเมื่อแรงงานกัมพูชาหายไปจะขาดกำลังคน แต่ตอนนี้ความกังวลนั้นหมดไปทันที เพราะแรงงานเมียนมาจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างได้อย่างพอดี สาม การช่วยเหลือเชิงมนุษยธรรม อย่าลืมนะครับ แรงงานพม่าที่เข้ามาส่วนหนึ่งเป็นผู้ลี้ภัยจากวิกฤตการเมืองในบ้านตัวเอง การที่ไทยเปิดโอกาสให้พวกเขาทำงานอย่างถูกกฎหมาย เท่ากับว่าไทยได้ช่วยทั้งเพื่อนบ้าน และช่วยเศรษฐกิจไทยไปพร้อมกัน ต่างจากกัมพูชาที่ชอบใช้แรงงานเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง สี่ แก้เกมการเมืองชายแดน นี่คือหมากที่ฉลาดสุดๆของรัฐบาลไทย เพราะที่ผ่านมาฝั่งกัมพูชามักใช้แรงงานเป็นอาวุธกดดันไทย แต่วันนี้เกมนั้นจบแล้ว เมื่อมีเมียนมาพร้อมเข้ามาแทนที่ ไทยจึงไม่จำเป็นต้องทนแรงกดดันเดิมๆอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ เห็นไหมว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้กัมพูชาสะดุ้งจริงๆ เพราะรายได้มหาศาลที่เคยส่งกลับบ้านจากแรงงานในไทยกำลังจะหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยแรงงานเมียนมาที่พร้อมจะทำงานอย่างมีระเบียบมีระบบ นี่แหละครับที่เรียกว่าช็อตเด็ดสะใจ ไทยเดินหมากเพียงครั้งเดียว แต่ทำให้กัมพูชาสูญเสียทั้งอำนาจต่อรอง ทั้งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในคราวเดียว คุณผู้ฟังครับ มาถึงจุดนี้เราต้องพูดกันตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมค้อม แรงงานพม่ากับแรงงานกัมพูชา ใครกันแน่ที่ไทยต้องการจริงๆ แรงงานพม่าขยัน อดทน ไม่เล่นเกมการเมือง หลายปีที่ผ่านมาแรงงานจากเมียนมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาทำงานหนัก อดทน และพร้อมปรับตัวกับระบบการทำงานในไทย ยิ่งในภาคก่อสร้างและโรงงาน แรงงานพม่าถือเป็นกำลังหลักที่นายจ้างเชื่อมั่น เพราะเข้ามาแล้วตั้งใจทำงาน ไม่ได้ทำตัวเป็นปัญหา ไม่ได้แสดงท่าทีว่าไทยต้องง้อเรา แรงงานกัมพูชา เอะอะก็ปัญหา เอะอะก็เล่นเกมการเมือง ตัดภาพไปฝั่งกัมพูชาใช่ครับ แม้แรงงานเขมรหลายคนทำงานดี แต่เราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาใหญ่มักจะผูกกับแรงงานกัมพูชาหลายประการ ทั้งการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การก่อเหตุอาชญากรรม การหยุดงานเป็นกลุ่มเวลาเกิดปัญหาชายแดน และที่สำคัญรัฐบาลฝั่งโน้นใช้แรงงานเป็นอาวุธทางการเมืองมาตลอด ถามจริงๆเถอะครับ แบบนี้ไทยจะไว้ใจได้ยังไง ข้อได้เปรียบของแรงงานพม่า ไทยกับเมียนมามีความสัมพันธ์แรงงานต่อเนื่องมานาน มีระบบจัดการเอกสารและทะเบียนที่เข้มขึ้น ทำให้ควบคุมง่าย ส่วนใหญ่เข้ามาทำงานด้วยทัศนคติ หาเงินเลี้ยงครอบครัว ไม่ใช่เข้ามาเป็นตัวประกันทางการเมือง ข้อเสียชัดๆของแรงงานกัมพูชา ถูกใช้เป็นหมากทางการเมืองเมื่อพนมเปญอยากกดดันไทย มีประวัติปัญหาอาชญากรรมบางส่วนในพื้นที่ ชอบรวมตัวเรียกร้องเป็นกลุ่มใหญ่ กลายเป็นภาระต่อเจ้าหน้าที่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ แรงงานพม่าเหมือนเพื่อนร่วมงานที่ตั้งใจทำงาน แรงงานกัมพูชาหลายคนกลับเหมือนเพื่อนที่เข้ามาเอาประโยชน์ พอมีปัญหาก็ทิ้งงาน แล้วเอาเรื่องส่วนตัวมาโยงการเมือง สรุปให้ชัด วันนี้ไทยพิสูจน์แล้วว่า เรามีทางเลือกและแรงงานพม่าก็คือคำตอบที่ใช่กว่า ไม่ต้องคอยหวั่นไหวกับแรงกดดัน ไม่ต้องกลัวถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง ไทยสามารถเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องง้อแรงงานกัมพูชาแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับ คุณผู้ฟัง ความจริงที่กัมพูชาต้องกล้ำกลืน เพราะไทยได้แสดงให้เห็นชัดๆแล้วว่า ใครที่เราต้องการ และใครที่เราพร้อมจะปล่อยไป
คุณผู้ฟังครับ หลังรัฐบาลไทยประกาศเปิดทางแรงงานเมียนมา แปดหมื่น คน เข้ามาทำงานแทนแรงงานกัมพูชา เสียงสะท้อนจากสังคมไทยออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไม่ง้อเขมร ภาคธุรกิจพอใจสุดๆ เจ้าของโรงงานก่อสร้างเกษตรกรรมหลายแห่งถึงกับออกมาบอกว่าโล่งใจ เพราะไม่ต้องคอยกังวลอีกต่อไป ว่าถ้าแรงงานกัมพูชาจะหายไปจะทำยังไง ตอนนี้คำตอบอยู่ตรงหน้าแล้ว แรงงานพม่าพร้อมเข้ามาทำงานอย่างเป็นระบบ ธุรกิจเดินหน้าได้แบบไม่สะดุด นายจ้างจำนวนมากถึงกับพูดตรงๆว่า ใครจะไปก็ไปเถอะ ไทยยังมีคนทำงานแทน สังคมไทยสะใจ ในโลกออนไลน์กระแสเดือดจริง ๆ ครับ คนไทยจำนวนมากแสดงความเห็นเชิงประชดประชัน บางคนบอกว่า ก็คิดว่าตัวเองสำคัญนักใช่ไหม ทีนี้รู้หรือยังว่าใครกันแน่ที่ขาดใครไม่ได้ บางคอมเมนต์หนักแน่นไปเลยว่า เรามีเมียนมา เรามีลาว เรามีคนของเราเอง ไม่ต้องมาทำตัวเป็นเจ้านายเหนือหัวอีกต่อไป แรงงานกัมพูชาหมดค่าต่อรอง เสียงสะท้อนเหล่านี้สะท้อนความจริงข้อหนึ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แรงงานกัมพูชาถูกใช้เป็นหมากกดดันไทย พอมีปัญหาชายแดนก็ขู่จะให้แรงงานกลับประเทศ แต่วันนี้หมากตัวนั้นหมดค่า เพราะไทยแสดงให้เห็นแล้วว่ามีทางเลือกอื่น ไม่ใช่แค่มี แต่พร้อมเปิดทางทันทีด้วยจำนวนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เสียงจากแรงงานไทย แรงงานไทยบางส่วนที่เคยกังวลว่า ถ้าแรงงานหายไปจะกระทบงาน ก็ออกมาเห็นตรงกันว่า ดีกว่าปล่อยให้ถูกอ้างว่าขาดไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ไทยต้องเดินหน้าได้ด้วยความมั่นคง ไม่ใช่ปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านใช้แรงงานเป็นตัวต่อรอง บทเรียนที่กัมพูชาต้องฟัง เสียงจากสังคมไทยดังชัดขนาดนี้ คือคำตัดสินที่ประชดประชันสุดๆว่า กัมพูชาไม่ได้มีอำนาจต่อรองอีกแล้ว ไทยไม่ใช่ประเทศที่ขาดเขาไม่ได้ ถ้าเขาอยากเล่นเกมการเมืองก็เชิญ แต่ไทยจะไปต่อกับแรงงานเมียนมาได้แบบไม่สะดุด และนี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมไทยทั้งสะใจทั้งภูมิใจ เพราะวันนี้ประเทศไทยไม่ต้องง้อเขมรอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดคำตอบชัดเจนสุดๆก็คือ ประเทศไทยไม่ต้องง้อกัมพูชาอีกต่อไป แรงงานกัมพูชาที่เคยคิดว่าตัวเองสำคัญ เคยคิดว่าถ้าพวกเขาหายไป ไทยจะต้องเดือดร้อนหนัก ตอนนี้ความจริงถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เลย ไทยแก้เกมได้ทันควันด้วยการเปิดทางให้แรงงานพม่ากว่า แปดหมื่น คน เข้ามาทำงานแทนอย่างถูกกฎหมาย ภาคธุรกิจเดินหน้าได้ สังคมไทยสบายใจ และเศรษฐกิจไทยไม่สะดุดแม้แต่น้อย ที่น่าสับใจยิ่งกว่านั้นก็คือ สิ่งที่กัมพูชาเคยใช้เป็นหมากทางการเมือง กลับกลายเป็นหมากที่หมดค่าในทันที พวกเขาเล่นเกมแรงงานเพื่อกดดันไทยมาตลอด แต่วันนี้ไทยตอบกลับด้วยการเดินหมากที่เหนือกว่า จนกัมพูชาแทบไม่มีอะไรให้ใช้ต่อรองอีกแล้ว นี่แหละครับ คือบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องกล้ำกลืน เมื่อไทยประกาศชัดๆว่า ไม่ง้อ ไม่แคร์ และพร้อมไปต่อได้ด้วยตัวเอง และเมื่อแรงงานเมียนมาเข้ามาเติมเต็มช่องว่าง ภาคธุรกิจไทยก็ยิ่งมั่นใจ สังคมไทยก็ยิ่งสะใจ เพราะทุกคนได้เห็นแล้วว่า ไทยไม่ใช่ประเทศที่ถูกใครถือไพ่เหนือหัวอีกต่อไป สุดท้ายนี้ สิ่งที่ต้องบอกตรงๆก็คือ กัมพูชาอาจยังคิดว่าตัวเองเป็นตัวละครสำคัญ แต่ความจริงคือ ไทยมีทางเลือกมากมาย และพร้อมใช้มันเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาจะเล่นตัวก็เชิญไปเถอะ แต่ไทยไม่ง้อและเดินหน้าต่อได้แบบสบายๆแน่นอนครับ